โอ้ ดูอากาศบนดอยนะครับ
เย็นนี้หมูกินข้าวแล้วทุกคน
ไม่กินแล้ว ไม่กิน ช่วยเก็บเลยไหม นี่นะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ ฝนเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ โอ้ย นี่ไง ไปทอดกับไข่ มีเสียงนกเสียงกา ธรรมชาติ ส่วนคนนี้ก็ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต้นผลไม้เลยนะครับ
โอเคครับ อันนี้ก็ผลไม้นะครับ เชอร์รี่ครับ เชอร์รี่ เขาเก็บใส่กระสอบเอา แม่กระสอบไหม เก็บเชอร์รี่ดิ
ไม่สูง
นี่ยังไม่ได้
โอ้ มีเชอร์ตกลูกใหญ่มาก
เอาแบบที่มันได้นะ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกไหนนะครับ นี่ครับ มีปีละครั้งหนึ่งนะครับ ข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นเนื้อแดงนะครับ หวานเปรี้ยวนะครับ แซ่บนะครับ ยิ่งกินอร่อย หวาน สอบได้แล้วว่าไม่ได้ใช้สารเคมี โอเค ใช้สารนี้นะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในสวนกาแฟแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ นู้นครับ เมื่อกี้ที่เราเดินมา เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในสวนกาแฟ เนี่ยครับ ต้นกาแฟ ก็มีผักมีอะไรให้เก็บกินนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ทำงานบนดอยค่อนข้างเหนื่อยนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ โอ้โห เหนื่อยมาก โอเค นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ นู่นนะครับ ที่เราลงมาเมื่อกี้ ตอนนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ ราก คือรากของอันนี้นะครับ เราสามารถไปทอดกินไปผัดกินได้นะ อร่อยมากครับ นี่ครับ สวนกาแฟ เต็มไปด้วยธรรมชาติต้นไม้ นี่ครับ ทั้งหมดนี่เป็นสวนกาแฟหมดเลยนะครับ จนถึงข้างล่างนู้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านนะครับ ได้เวลาขึ้น นี่ครับ ขึ้นดอยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับ นี่ครับ ต้องขึ้นดอย จนถึงข้างบนนั้นนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ